งงานอยู่แล้วเนี่ยจะกดทีวางแล้ว เออ
ไปละผมรีบไปส่งงานก่อน
ไป ใครนำใครนำ
ต้องไปทางไหนเนี่ย
ให้คุณนุกนำเลยไม่มี
คุณนุก
นำรถ
หาง
ไม่มีไอ้นั่นอะไม่มีตำแหน่งของคุณนุกต้องต้องวิ่งตาม
อ๋อ
เลย
คุณคุณวิทย์แหละต้องออกก่อน
แล้ว
ใช่คุณวิทย์อยู่เนี่ยอยู่ เออคุณวิทย์ต้องออกก่อนแล้วก็ไปพับหัวเข้าไป
อ๋อ
ใช่ไปเลย นั่นแหละ
เอาคันแดงขึ้นไปไหนแล้ว
เอาเอาออกขึ้นเขาไปแล้วขึ้นเขาไปแล้ว
ขึ้นเขาไปแล้ว
ไป
อ่าแล้วก็คุณไก่แล้วก็คุณไก่ตุนออกแล้วก็
ไป
คุณน็อตตาม
เติมน้ำมันเรียบร้อยไหมไม่ใช่วิ่งวิ่งอยู่อ่าน้ำมันหมดนะเมื่อกี้ไม่ได้เติม <laughs> จอดตั้งนานไม่ได้เติม
เดี๋ยวก็เหมือนผมอีกแหละ วิ่งวิ่งลืมดูเกณฑ์น้ำมันอ่ะ
เออ เดี๋ยวต้องเรียกเด็กมาส่งอีก
เป็นภารกิจไหน แล้วแล้วแบบพี่วิววิวสวยๆวิวดีๆนะ
เออ
ที่วิ่งไปแล้วนะโอ้โหพลาดมาหมดเลยนะ
ยอดเลย
ใส่แล้วได้กลับไปวิ่งไปถ่ายรูปใหม่ไปนะ
เจอ
<laughs>
<laughs> สะพานไงสะพานกลับไปใหม่
มา มาถึงหกโมง มาถึงหกโมงตอนนี้ได้ออกแปดโมงอ่ะ
เออ
ถ่ายรูปโคตรนาน มาถึงปั๊มหกโมง
ที ทีนี้รู้จัก setting แล้วนี้ก็สบายแล้วเนี่ย
อ่าใช่คุณวิทย์จะได้รูปสวยๆลงหน้าปก
อ่า สวยๆแล้วสวย
ทางทำไมมันม้วนอะไรเงี้ย
ๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ช้าจะ teleport ลงมากลางวงนะระวังนะ บินลงกลางวงอ่ะ
<laughs> เมื่อไรจะถึงอาทิตย์หน้าเร็ว
เนาะอ๋อเขานัดวันเหรอ
ๆใช่ขนาดวัน คิวเต็ม
โอ้ ไปไปในห้างเลยได้ไหม
ในห้างเขาตีกลับมาในร้านนี่แหละ
อ้าว ไม่มีของเลย
ผมเข้าไปแล้ว
ไม่มีที่ซ่อมเลยในห้าง
ใช่
ข้างหน้าโค้งลึกนะโค้งลึก
โอ้โห
โค้งลึกฮะ
ทางยึกยักยึกยักยึกยัก
ใช่
อืม โค้งเป็นรูปตวีเลยฮะ
อีกสามร้อยห้าสิบโล
โค้งลึก
ต้องต้องเหยียบหน่อยนะคุณวิทย์นะเมื่อวานเรียบร้อยลูกผมงอนเลย
ใช่ อ๋อ
วิ่งงานแต่คุณวิทย์ไม่จบลูกชวนไปตีแบดไม่ได้ไปตี
โอ้โห เฮ้ย
ลูก
ไว้ชาร์กอยู่ข้างหน้าแล้วว่ะไปลองหน้าแล้ว
ลูกงอนครับ
<laughs>
ตึงว่ะไว้ชาร์กตึงมาก ถ่ายไหมข้างหน้าถ่ายไหม
ดักถ่ายรูป
นั่นแหละดักอยู่ตรงวิวแล้วน่ะ
เออดักถ่ายรูปแล้ว ส่งเสียงหน่อย ส่งสัญญาณเตรียมเตรียมถ่ายรูป
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
นั่นแหละ <laughs> มันมีที่เข้าวะเนี่ย เข้าฝั่งนู้นป่ะ
ไม่มีแล้วไหมอ่ะ
ทางนั้นก็มีทางเข้าอยู่นะ
อืมหัวโค้งพอดี
ถ่ายไหมคุณน็อตว่าไง
หืม
ถ่ายจะถ่ายหรือจะไป
ไปฮะเพราะว่าผมจะเหลือระยะทางอีกเยอะเลย
อ๋อไปไปไป
อืม
ผมน่าจะต้อง
ไปก่อนก็ได้
เล่นให้จบก่อนเพราะเดี๋ยวแฟนมาถึงไม่รู้ว่าเขาจะอะไรยังไงจะไปออกกำลังกายหรือจะอะไรยังไง
หมดแล้ว เออ
ดังนั้นต้องต้องเล่นให้จบก่อนมันเป็นปัญหา
ใช่ เออ
วิ่งกันไม่เคยจบสักตาไม่จบสัก
เห็นไหม
สักทริปอ่ะ
เน้นเน้นข้างทางไม่เน้นปลายทาง
อืม
อืม
ปลายทางไม่มี story ข้างๆทางได้มี story อยู่เยอะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
เมื่อกี้ บี เอ็ม อี สามสี่ว่ะวิทย์
โอ้โห E สามสี่ผลิตผลิตอ่าที่ไหนฮะเนี่ย
น่าจะเยอรมัน
<laughs> โอ้ยเบรกก็เบรก
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเบรกเบรกเลี้ยวขวา
อิบหาย
เย็นนะใจเย็น
<laughs>
ใจเย็น
เดี๋ยวขวา
เบรก เบรกเบรก
หักหลบเลยเมื่อกี้ ขวากระทันหันเลยวะเนี่ย
โอ้ได้เปิดเปิดเงาแล้วสเกลสี่ร้อยนี่อัดไปการ์ดจอแม่งเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเก้าห้า
อืม
เต็มเหนียวเลยว่ะ
ไม่คุณวิทย์ก็เปิดตอนถ่ายรูปก็ได้
เออนะ
เออแล้วก็ค่อยไปปิด เวลา ขับรถนะ
อืม
แต่กระตุกไหมเล่น
กระตุกนิดหน่อยนะอืม
นิดหน่อยเหรอ
ใช่ ดูดู frame frame rate เหลือห้าห้าสิบ
แต่ ใช่แต่ว่าใน แต่ว่าในไลฟ์สดอะโคตรกระตุกเลย
อ๋อ
เบรกครับเบรกครับทำก่อสร้างครับ
ข้างหน้ามีรถนะครับ ออกซ้ายนะครับ
ออกซ้ายครับก่อสร้างนะครับ โค้งลึกครับข้างหน้าโค้งลึก
โอ้ข้างหน้าโค้งลึกด้วยนะ น่าจะแซงได้ มีรถสี่คันครับแซงรวดเดียว
เปิดหมากเลยจังหวะนี้
แล้วก็โค้งลึกนะฮะระวังนะฮะ
ชนครับชนครับ
เก่งเก่งคอเก่งคอนะ
<laughs> ไม่มีรถนะครับแซงมาได้ครับ
สี่คูณสองยังไม่คว่ำอีกเหรอ
อย่างที่รู้
โอ้ยรอดได้ไงวะ
ไม่มีรถครับแซงมาได้เลย
ผมจะเป็นเทพเจ้า สี่คูณสอง
ตอนนี้มีรถ ลงไปหานะครับสามคันรถเก๋ง
ครับ โอ้ข้างหน้าอีกขบวนหนึ่ง โอ้มาเยอะครับอันนี้เยอะเลยฮะข้างหน้า
อืมมาเยอะแล้วครับ
โอ้โหมาอีกแล้ว ไอ้นี่ขยันเบรกซะด้วยนะ เอาโล่งแล้วครับ
<laughs>
อ้าวพอเราเหยียบมันก็เหยียบ ระวังโหสวนมาเยอะ
รถสวน
เยอะ
มาเป็นพรวน
รถส่วนเยอะครับอย่าเพิ่งแซงครับ
รถสวนเยอะเลย
รถรถกำลังลงไปเยอะนะครับระวังนะครับ
ไอ้สวนอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังครับ
เดี๋ยวน่าจะเจอขบวนเมื่อกี้เข้าไป
ใช่ขบวนสามคันอ่ะ
ว่างไหมข้างหน้า ได้อยู่มั้ง โอ้ไม่ไม่ได้เว้ย
อืมเรียบร้อยครับ
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับจอดครับระวังนะครับ
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ทางขวามีอุบัติเหตุ
คุณวิวางงานไว้แล้วครับ
<laughs> ทางขวาแล้วโดนแล้ว
ระวังรถบ้านนะครับ
รอดไหม เออ โอ้ สวยแล้ว
เอ๊ะวันนี้คุณวิทย์เล่นแปลกๆเว้ย
เออ สวยอีกแล้วเหรอ
สงสัยน่าจะมีผมนั่งอยู่ด้วยแหละคุณวิทย์เล่นแบบแปลก
ใช่ไหม นั่งถ่วงดูถ่วงอยู่ด้านขวาเนี่ย
ๆอืมใช่นั่งถ่วงอยู่ข้างขวานี่แหละ
รถผู้หมวดก็มา
โอ้โหรถสวนเยอะมาก
ใช่เยอะมากครับเนี่ยนะ เอ ไอ แบบ จัดเต็มให้เราเลยนะ ขยะครับสามถุงครับ มีกล้วยแขกหนึ่งอันเมื่อกี้เห็น เฮ้ย เอ ไอ มันแซงกันแล้วว่ะข้างหน้า
มีกล้วยแขก
เอไอมันแซง
มีกล้วยแขกแล้วก็มันทอด
เออ เอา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 เฮ้ยบีบไว้อย่าอย่ามันเข้าอย่ามันเข้าเอ้ย
นะ
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อยเอาอีกแล้วครับ
<laughs> ทิ้งงานไปทางขวา <laughs> ทิ้งงานไว้ขวาอีกแล้ว โอ้โห จังหวะไม่ได้เลยนะคือมันจะออกมันก็ติด
ใช่
บิด
มันแบบ
แล้วก็รถ
สับหลอดเลย
รถเรามันช้า
เอานั่นแหละ เอ ไอ หาเรื่อง อย่ามันเข้าอย่ามันเข้าอย่ามันเข้าเออ
ซูมเข้าไปดู
<laughs> ออกมันออกไปเลย
เออ
แซงแซงไม่รู้เรื่อง
ไป รับรองว่า รับรองว่าติดยาวอะตรงนั้นอะ
เออ
สับเกียร์รัวๆเลยอะ
โอ้ยรถไฟรถไฟ เฮ้ย
แข่งกับรถไฟ
มีคนมองหน้าเลยรถไฟอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ตัวนี้อยู่โค้งไกลๆเลยนะ
ไข่ตุนอยู่ไหนแล้วโอ้
แซงไม่ได้นะคุณวิทย์
ใช่รถโหข้างหน้าเต็มไม่ต้องห่วง
โอ้โห
โอ้โหรถหลบมา
อุ้ยทางซ้าย
เป็นขบวนเลย
ทางขวาตันแล้วครับต้องออกซ้ายแล้วล่ะ ออกซ้ายได้แล้วไป
เปิดมาเลยคุณวิทย์เดี๋ยวมันออกมา
อุ้ยว่างเลยว่างเลย ข้างหน้ามีรถมานะ
ว่างคุณน็อต
แซงเรารีบเข้า
อ่า รถเก๋งลงไปนะ เป็นขบวนเลยระวัง
รถเก่งมันจอดทำไม
เยอะครับมาเยอะโล่งแล้วเอ้ยมาอีกแล้ว มาเป็นช่วง
ยิ่งขับยิ่งมา
ๆเออ
เวลาจอดไม่มีใครมาเลย
ซัมมอน
รถเยอะ
ว้าว
เอาแล้วครับแซง
มากเลย
เหรอ
นะครับแรงแซงนะครับ
ไม่ได้แซงไม่ถึง
โอ้ไม่ไม่พ้นครับ
แซงไม่ถึงครับ แรงแรงต่ำไปหน่อย เฮ้ยถ้าเป็นไอวีโก้เนี่ยน่าจะได้นะเมื่อกี้
นี่ รับชมโฆษณาต่อนะครับ
อืม
<laughs> ไอวิเกอร์
ไอวีโก้ เอาแท็กซี่ driver จะแซงไหมแท็กซี่ <laughs> วิ่งเลนซ้าย
อืม
<laughs> วิ่งเลนซ้าย
รถมา
เอายาวยาวได้อยู่ได้อยู่
รถมา
เบรกเบรกให้แท็กแท็กซี่ไปหน่อยแท็กซี่ไปก่อน
<laughs>
เออเออ
โอ้โห
เออโอ
เกือบเกือบ
้ อย่าลืมเก่งคอด้วยนะระวังนะ โค้งโค้งอ่ะ เอาเฮ้ยมันก็เลี้ยวว่ะ
เออ
ยุ่งแล้วยุ่งแล้วมันเลี้ยวมันเลี้ยวโอ้ย
มันเลี้ยวอ่ะ
มันจะมันเปิดไฟเลี้ยวพอดีเออ
เกือบโดนเมื่อกี้
เอาละเอาไข่ตุ๋นมาละจิ้มมาแล้ว
คือมันขับตามใจมันเลยอะไอ้อะ
<laughs>
นึกจะออกก็ออกนึกจะเบรกก็เบรก
โอ้ข้างหน้ามีทางม้วนนะข้างหน้า
เอ๊ะคันหน้าเขาขับนิ่งจังเลย
อืม
ของแท้
ของแท้
<laughs>
เขาลังเลคุณวิทย์แล้วเขาจะออกไหม
โอ้โอ้เบรกเลยเบรกเลย <laughs> ไอ้ยทำไมอยู่ๆเบรก
มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นวงเวียนเหรอ
ใช่วงเวียน
วงเวียนแปลกๆออกขวาออกขวา
อ๋อไข่ตุ๋นมาแล้ว
อ๋อออกขวาแล้วขึ้นบน
ใช่ ขึ้นมาก็เป็นสะพานป่ะสะพานข้าม
ใช่ขึ้นบนอุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์อยู่เมื่อกี้
อ่านี่ไง
นั่น
ซ้ายว่างซ้ายว่าง <coughs>
โอ้โหเพิ่งได้ยินเสียงรถหวอ
เห็นปะ หวอที่ไหน
สงสัยอยู่ใต้น้ำอ่ะ
<laughs> เรือหรือเปล่าเรือหวอ
เออ
กรมเจ้าท่า
ยัง
นี่เมื่อไหร่กลางคืนคุณน็อตจะว่างเนาะ
ไปแล้ว <laughs>
เมื่อไหร่จะว่างเนาะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปเลยพี่หลวง
จัดป้าย โอ้โหขึ้นเนินด้วย อ้าวเบรกครับเบรก
โอ้โหไปกลางเดินด้วย
เบรกเนิน
ค่อยๆตุนระวังถอนตอนะ
ว่างครับว่างครับ
กลางเนินเลย
เลี้ยวได้เลยฮะ พ้นไหมอ่าพ้นแล้ว ข้างหน้าเป็นวงเวียน
วงเวียนวงเวียน
อืม อุโมงค์ ตกเสย ตกเฉย อ้าว เรียบร้อย
ใกล้ถึงแล้วแปดสองโล
วางงานให้ไข่ตุ๋นอีกแล้ว
เอ๊ะคุณวิทย์วิ่งแปลกๆเอ้ย
<laughs> วางงานทีละเปอร์เซ็นต์ทีละเปอร์เซ็นต์ เลือดหมดแล้วเลือดจะหมดแล้ว นี่อ่ะดันทีหนึ่ง อ้าว หักสุดหักสุด หักสุด โอ้โห รถทัวร์
สาม
โอ้คันหน้าก็ไปชิวเลยอ่ะ
อืม ข้างหน้าเป็น easy pass นะ easy pass ในอุโมงค์นะอันนี้โหดนะ แคบ ใช่ไหมไอ้ยเราอุโมงค์ว่ะ ขวา อุ้ย ชิดซ้ายนะครับ ข้างหน้าวงเวียนเลี้ยวลง ซ้ายว่าง โอ้ รถทัวร์มันแรงเว้ย
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
จะรีบไปไหนกันหน้า
กิโลเนี่ยวิ่งมารับงานมา เนี่ย
เท่าไหร่วะ สามร้อยไหม สามร้อยไมล์ป่ะ
ไม่เหรอไอ้ตรงที่เราถ่ายรูป <laughs> จากถ่ายรูปมานี่ก็สามร้อยกว่าแล้วนะ
เออ เนี่ย เดี๋ยวดูตอนส่ง ตอนส่งมันจะโชว์ตำแหน่งว่าเท่าไหร่ หัว สี่เปอร์เซ็นต์ สินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เบรกครับเบรก โอ้รถรถวอรถวอ ว่างครับเลี้ยวได้ เอาถึงแล้ว ส่งข้างในเลย โอ้โห ริมสุดเลยนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อย
Excellent.
ว้าว
Yeah.
อ๋อ ที่เดียวกัน โอเค จอดแป๊บ ปุ๊บ โอเค จอดแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ดไมล์ เบอร์เจนออสโล สุดยอดไปเลย
แจ๋ว ทริปนี้ขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวเลย
ใช่ ต้องปรับ ปรับเงาออกจะโล่งๆในอันเนี้ย ไอ้สองตัวนี้แหละ ถ้าปรับไอ้ตัวนี้ออกด้วยนะ ก็จะโล่ง
ใช่
มันก็เงาด้วย
อ่าแค่เอาตอนถ่ายรูปก็พอแล้ว
เออ
ถ่ายรูปเป็นภาพหน้าปกชัด
ใช่ แล้วก็ไปวิ่ง วิ่ง Explorer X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  ปั๊มน้ำมัน Explorer ไปด้วย อุ้ย เส้นนี้ โอ้โห ยังไง ต่อไหมไข่ตุ๋นต่อไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมแปลงรถแป๊บนึง
ครับ ตามสบาย ต้องดึงแรมคืนนะ ดูเหมือนจะกระตุก วิ่งเก็บเส้นขาวนะโห ก็ teleport